อากาศโคตรดี แต่เอาจริงป่ะไอซิมมึงซักเสื้อผ้าไม่เป็นเลย <laughs> คราบเต็มเลยโอ้ ไม่หอม 안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า วันสุดท้าย วันนี้วันเสาร์แล้วนะทุกคน เสื้อผ้าก็น่าจะ3วันตัวนี้ แต่ก็ซักแล้วนะทุกคนก็หวังว่าไม่ได้เหม็น ก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นหรอก แต่ก็ไม่ได้หอม <laughs> มันเหม็นว่ะ <laughs> คือมันไม่ใช่ มันไม่ได้หอมเฉยๆ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแถวนี้นะ แล้วก็ลุยไปถึงบ้านนะครับ แต่มีเรื่องน่าอัศจรรย์มากเว้ย อย่างที่บอกนะ วันจันทร์อังคารตอนเดินอะวันพุธเดินไม่ได้เลยนะ มันปวดขามากนะทุกคน แต่ว่าพฤหัสศุกร์แล้วก็วันนี้วันเสาร์เนาะ รู้สึกขาโอเคนะ ไม่เจ็บขนาดนั้น วันนี้ตื่นมารู้สึกว่าเอ้ยโอเคเลย ไม่ได้ปวด โหลืมแต่งหน้าว่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะทุกคน นั่นแหละครับผมทุกคน หน้าไม่แต่งไม่มีแรงเดิน อู้ยตอนเช้าสวยนะเนี่ย วันนี้กำลังจะไป บางละมุงใช่ไปทางนี้หรือเปล่าซิมอ๋อทางนี้ทางนี้ถูกแล้วถูกแล้ว ลงไปชั้นหนึ่ง <laughs> ขอโทษครับโอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าทุกคนหิวข้าวแล้ว สวัสดีครับ เช็คเอาท์ครับผม ทะเลทะเลโอ้ทะเลแสนงาม เอานี่ไม่ใช่ทางนี้นี่ อยากจะไปดู ทะเลนะโอ้อากาศดีมาก ขอดูทะเลหน่อยทุกคนจะได้แบบว่าhappy นะครับ ว้าทะเล โอ้เป็นร้านตรงนี้ด้วยอ๋อเมื่อวานนั้นเขาจะจัดงานตรงนี้กันโอ้ดีเนอะบรรยากาศโคตรดีเลย ว้า ว้า อู้โอ้ยเก๋ว่ะเนี่ย ว้า อยากกินข้าวที่นี่นะแต่ว่า เปิดเพลงลิขสิทธิ์ ฝั่งโน้นนั่งได้ไหมพี่
ได้ครับ
อ๋อได้ใช่ไหมครับโอ้ยผมครับ
ได้ครับ
ถ้างั้นผมเอากะเพราหมูสับ
ได้ ได้
ไข่ดาว
ได้ครับ
ครับผมกับแกงจืดที่หนึ่งด้วยครับ
ได้
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็เอา อเมริกาโน่เย็น
ได้ครับ
หวานปกติโอ้หวานหวานครับผมที่หนึ่งครับครับขอบคุณครับ ว้ายา เอาล่ะเดี๋ยวเวลานี้เดี๋ยวผมขอดูคลิป EP 2นะ EP 2มาแล้วเดี๋ยวเราจะดูแล้วก็นั่นแหละกินข้าวไปนะครับ ครับพี่ สั่งอเมริกาเย็นทุกที่เลยเนาะ เดี๋ยวขอย่อยอาหารแป๊บนึงนะโอ้ วันนี้องค์ประกอบครบนะวันนี้
เดี๋ยวบ้านลอยน้ำว่ะ
ว้าว ขอบคุณครับพี่ชอบมากต้มจืด
ไปแล้วอะไรอะไรอะไรจะตามทำไมฉันกลัวนะ
เกือบง่วงแล้วนะบรรยากาศดีจัดเลย เงินในกระเป๋าก็เหลือไม่กี่บาทแล้วตอนนี้ น่าจะแจกไปเยอะ อิ่มมอก เอ้ยขอบคุณครับพี่สู้ๆครับผมโอ้ระยะทางมันประมาณ32กิโลเมตรนะทุกคนซึ่งปกติเราเดินอยู่ประมาณ25กิโลเมตรเนาะต้องเดินเพิ่มอีก7โลนะ GPS มันบอกว่าประมาณ7ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่คาดเดาว่าน่าจะมี10ชั่วโมงนะทุกคนก็จะถึงประมาณโห4ทุ่มเลยเหรอโหดมากเลยนะ วันสุดท้ายเราซิมทำให้ได้ จะไปเจอพ่อแม่น้องสาวแล้วเนี่ย อยากเจอใช่ไหมอยาก จะวิ่งไปกอดไหมกอด จะกระโดดลงเสาว่ายน้ำที่บ้านไหม กระโดดลงเย้ เขาจริงว่าตั้งแต่วันแรกมาถึงวันเนี้ยเหมือนแบบว่า ราคาห้องมันแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะไม่รู้ทำไมนะคือผมก็มามั่วๆอย่างเงี้ยทุกคนทุกห้องที่ผมไปทริปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าทุกห้องเลยนะไม่มีอันไหนที่แบบรู้สึกว่ามันแพงไปหรือว่าไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานแบบเส้นนี้เงียบมากเนาะมีหมาแต่หมาน่ารักนะทุกคนแต่ก็กลัวหมานิดนึงเลย เลี้ยวขวาคือถ้าเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนก็จะเจอเซ็นทรัลศรีราชานะวันนี้ โรบินสันศรีราชาโหแต่ก็น่าจะ แถวบ้านผม